ขออัปเดตราคาทองคำกันสั้นๆนะคะ เพราะวันนี้ทาง Money Chat แล้วก็พี่นาวมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณเศรษฐวัฒน์พุทธทิพย์หรือว่าคุณไฮนักวิเคราะห์ทองคำจากทางอินเตอร์โกค่ะ โดยคุณไฮก็ได้มาวิเคราะห์ในรายการนะคะ ว่าทองคำในเชิงเทคนิคตอนนี้อยู่ในช่วงการฟอร์มเป็นขาขึ้นค่ะ ซึ่งจุดวัดใจคือคืนนี้ที่ว่าหากราคาทองคำนั้นสามารถปิดยืนเหนือ 4,200 เหรียญต่อออนซ์ได้ ก็จะทำให้เป้าหมายถัดไปของทองคำนั้นมีโอกาสไปแตะ 4,500 เหรียญต่อออนซ์ในเดือนธันวาคมได้ค่ะ โดยตอนนี้ทองคำก็ยังมีแรงสนับสนุนจากหลายด้านนะคะ อย่างปัจจัยแรกที่สำคัญเลยก็คือโอกาสในการลดดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมครั้งสุดท้ายในวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งคุณไฮบอกว่าตลาดมองว่า potential ในการที่จะลดดอกเบี้ย 0.25%นั้นมี potential หรือว่ามีโอกาสถึง 84%เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นที่เป็นแรงหนุนให้กับราคาทองคำนะคะ อย่างเช่นการซื้อสะสมของธนาคารกลางทั่วโลกเพราะว่ายังเห็นความเสี่ยงอยู่ค่ะ อีกทั้งกระแสของ de-dollarization ด้วยที่มองว่าความน่าเชื่อถือของดอลลาร์นั้นจะลดลงในระยะยาวค่ะ ส่วนใครที่กังวลว่าตอนนี้มันมีทรายสงครามรัสเซียยูเครนว่าจะสามารถสงบศึกได้ และจะทำให้ราคาทองคำนั้นลดลงมาหรือเปล่า คุณไฮบอกว่าหากราคาตกลงมาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปซื้อเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามองเป็น big shot เนี่ยปีหน้าเราอาจได้เห็นราคาทองคำพุ่งไปแตะ 5,000 เหรียญต่อออนซ์ได้ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ คุณไฮก็ได้แนะนำว่าเฝ้าดูราคาปิดคืนวันศุกร์นี้ค่ะ ถ้ายืนเหนือ 4,200 เหรียญให้ถือลุ้นต่อแล้วก็หาจังหวะย่อซื้อ buy on dip ในต้นสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนจุดที่จะหนีเนี่ยระหว่างช่วงวันที่ 10 ที่มีการประชุมเฟดตลาดอาจจะเหวี่ยงแรง ก็ให้ทยอยขายทำกำไรก่อนวันนั้นเพื่อลดความเสี่ยง หรือใช้คำสั่ง pre-order ดักราคาไว้ แต่ว่าถ้าหากใครลงทุนในระยะยาวนะคะ ก็สามารถซื้อทยอยสะสมได้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณไฮมองว่าราคาทองคำปีหน้านั้นมีโอกาสที่จะไปแตะ 5,000 เหรียญต่อออนซ์ได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากฟังเนื้อหาแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้ทางช่อง Money Chat ได้เลยค่ะ